สียบหมุนปึ๊บใส่ไป สวยงามเพราะเมื่อก่อนเวลาจะชาร์จสายไฟจะเต็มโต๊ะแต่หากมีรางแบบเนี้ยเวลาผมจะชาร์จสามารถสไลด์เลื่อนไปในจุดที่ต้องการหรือเอาออกมาก็ได้ใส่ไปหมุนไฟก็จะติดเพื่อนๆเห็นดวงไฟตรงนี้ของผมไหมครับเวลาผมจะเสียบเนี่ยผมจะต้องดึงตัวปลั๊กจุดนี้เพื่อชาร์จแต่ต่อจากนี้สามารถเลื่อนตัวปลั๊กไฟไปอยู่ชิดกับโคมไฟที่ผมจะเปิดเลื่อนไปหมุนเสียบเข้าไปได้เลยไฟก็ติดและ unbox ปลั๊กไฟแบบรางสไลด์รองรับกำลังไฟถึง 8,000 วัตต์เหมาะมากที่เพื่อนๆจะเอาไปติดโดยเฉพาะอย่างเช่นในห้องทำงานในห้องครัวสามารถสไลด์ไปในจุดที่ต้องการได้เลย โอ้โหแพ็คมาให้อย่างดีมีมอกมาให้ด้วยตัวปลั๊กจะเป็นแบบกลมๆยกไว้สไลด์ผมสั่งเป็นตัวความยาวราง100 เซน5อะแดปเตอร์มันจะมีสีให้เลือกสีเทาสีขาวสีดำเข้าให้เป็นตัวเจาะผนังนี้ด้านหลังเราเอาติดกับผนังส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่หันหน้าปลั๊กออกมา เอาออกมาจะอยู่แบบนี้เราจะจับยัดเข้าไปในตัวรางไม่ว่าเราจะสไลด์ไปไหนก็สามารถที่จะใช้ไฟได้แบบตามสะดวกของเราเลยเป็นรูปลั๊กแบบ3ตาครอบคลุมมากเดี๋ยวทุกคนดูนะ ปึ๊บซี่ร่องตรงนี้จะเป็นยางให้เวลาเราใส่ครับมันมีการจับไม่ให้หลุดนั่นเองเวลาเราจะเลื่อนเราก็เลื่อนแบบนี้ปึ๊บมันจะมีตัวแกนตรงนี้อยู่ถ้าหมุนไปทางขวาจะเป็นการเปิดเครื่องหมุนไปทางซ้ายเป็นการปิดเครื่องนั่นเองแกะอะแดปเตอร์ออกมาให้หมดชิ้นที่1 2 3 4 ครบทั้ง5ตัวเลยมีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆลืมไม่ได้เลยคือเพื่อนๆเนี่ยต้องซื้อสายปลั๊กสามตาแบบนี้โดยเขาเนี่ยจะไม่ได้แถมมาในชุดเราจะต้องจัดเตรียมไว้เองถ้าเป็นสาวๆอาจจะให้แฟนช่วยหรือถ้าหากอยากทำเองเนี่ยอาจจะต้องดูคู่มือซึ่งผมจะแนะนำในคลิปนี้ด้วยทีนี้เวลาเพื่อนๆได้มาเนี่ยจะต้องถอดกรอบอันนี้ออกเมื่อเราแกะมันออกเพื่อนๆจะเห็นด้านใน N สายดินแล้วก็ L สลักบอกไว้เพราะว่ามันมีสายดินด้วยการช็อตได้ดีผมเนี่ยจะใส่ตัวสายเข้ากับรางใส่ให้ตรงหากเพื่อนๆไม่ทราบหรือไม่มีที่วัดไฟนะครับเพื่อนๆอาจจะสอบถามจากทางร้านมานะครับว่าสีไหนเป็น N สีไหนเป็น L และสีไหนเป็นสายดินของผมจะมีตัวตรวจสอบอันนี้กรณีที่ผมเนี่ยไปตัดมาจากปลั๊กในบ้านเพราะว่าปลั๊กผมเนี่ยมันเหลือเยอะอย่างเป็นสายดินใช่ไหมถ้าเราวัดไปแล้วแต่เห็นไหมเราก็จะรู้แล้วอันไหนสายดินอันไหน N หรือ L แต่ง่ายสุดถามร้านมาเลยเมื่อเรารู้เรียบร้อยแล้วเอาสายเสียบเข้าไปให้มันตรงกันขันแต่ละจุดออกมาก่อนทำให้รูมีการขยายเสียบไฟเข้าไปง่ายขึ้น ในที่สุดก็เรียบร้อยแล้วนะจากนี้นะครับเราจะทำการปิดฝาครอบเดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กใช้งานจริงกันเลยดีกว่า เรียบร้อยแล้วเสียบตัวหมุนยัดเข้าไปได้เลยหมุนปึ๊บเห็นไหมก็จะมีไฟขึ้นมาทำเหมือนกันใส่แบบหมุนปึ๊บแนะนำก่อนเลื่อนให้หมุนปิดก่อนนะครับแล้วก็เราก็เลื่อนไปในจุดที่เราต้องการเราก็หมุนปึ๊บไฟก็จะขึ้นพร้อมใช้งาน5ใส่ไปให้หมดสลับด้านได้ด้วยทิศนี้หรือว่าสลับทิศแบบนี้ก็ได้ใส่ไป สวยงามครบแล้วทุกคนดูจุดที่ผมจะตั้งรางปลั๊กไฟเป็นบริเวณตรงนี้แนวยาวเพราะเมื่อก่อนเวลาจะชาร์จอุปกรณ์โทรศัพท์กล้องอะไรแบบเนี้ยสายไฟจะเต็มโต๊ะแบบนี้ไปหมดเลยต้องลากสายไฟไปบริเวณปลั๊กพ่วงจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างแต่หากมีรางแบบเนี้ยเวลาผมจะชาร์จก็สามารถสไลด์ไปในจุดที่ต้องการตรงนั้นได้เลยสะดวกขึ้นนี่ตั้งไปเรียบร้อยแล้วผมจะทำการตั้งแนวยาวเวลาจะใช้งานเนี่ยเลื่อนไปในจุดที่ผมต้องการหรือเอาออกมาก็ได้ใส่ไปหมุนไฟก็จะติดเสียบปลั๊กเข้าไป ชาร์จมือถือตามต้องการเลยเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเห็นดวงไฟตรงนี้ของผมไหมครับเวลาผมจะเสียบเนี่ยผมจะต้องดึงตัวปลั๊กจุดนี้เพื่อชาร์จแต่ต่อจากนี้สามารถเลื่อนตัวปลั๊กไฟไปอยู่ชิดกับโคมไฟที่ผมจะเปิดเลื่อนไปหมุนเสียบเข้าไปได้เลยไฟก็ติดและเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์จากที่เราต้องคอยย้ายไปย้ายมาก็ไม่ต้องผมจะชาร์จมือถือแทนที่ผมจะตั้งตรงกลางๆตรงนี้รกใช่ไหมผมก็หมุนลากไปด้านขวามันดูไม่รกอ่ะเปิดเสร็จเท่านี้ก็เรียบร้อยก็จะทำให้ภาพที่ได้สวยงามมากอ่ะทุกคนดูเวลาจะชาร์จ macbook หรือจุดอื่นเนี่ยผมก็ค่อยลากนะครับไปอยู่บริเวณนั้นเราไม่ใช้นะครับก็ทำการปิดให้เสร็จหมดเรียบร้อยเวลาจะใช้ก็ค่อยหมุนบิดไปทางขวาแบบนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถสั่งผ่านตะกร้าที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกัน